รถเข้าใหม่ห้ามพลาดกับคันนี้ แต่งสุดสวยสุด จัดสุด Type R Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด ออโต้ปี สองพันเจ็ด เครื่องเดิมๆ สวยจัดมากๆเลย วันนี้เจ๊ปูเขาคัดรถมาให้แล้วเพื่อนๆ สายวัยรุ่นสายแต่งไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องหมดเงินเป็นแสนๆนะครับ กับการไปแต่งรถสักคัน คันนี้จบให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ สีเหลืองออกสไตล์รถสปอร์ต สวยๆเลยนะครับ มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้ว พร้อมล้อแม็กครบครันที่ลงตัวสุดๆ ภายนอกสีเหลืองสวยใสแล้วภายในสวยจัด ดูทุกรายละเอียดครับ มีพรมกระดุมมาให้ด้วย ระบบเกียร์ลื่นๆ ขับนิ่มๆ นวลๆครับ แรงเหมือนเดิมครับกับ Honda Civic ตัวนี้ ห้องเครื่องใสสะอาดน่าใช้สุดๆ ไม่ต้องลงทุนกับการไปแต่งนะครับเพื่อนๆ มาจัดคันนี้ ฟังราคากันให้ดีครับเพื่อนๆ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพื่อนๆ รถจอดอยู่สมุทรปราการนะครับ ล่าสุดเนี่ยไปส่งให้เชียงใหม่ ส่งไปภาคใต้นะครับ แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนะครับ มาซื้อรถมาจัดที่นี่อย่างมากมายครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ สมุทรปราการอยู่แค่เอื้อมนะครับ แต่รถคันนี้ต้องบอกว่ามีแค่คันเดียวในประเทศครับ กับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ ผมว่าสวยครับ จัดได้เลยครับผม ไม่ผิดหวังครับ ตัดสดเท่านั้นครับเพื่อนๆ รีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับผมจองขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าพัน บาท นัดหมายมารับรถเลย ที่นี่นะครับเขาตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลรถพร้อมส่งเลยนะครับผม เพื่อที่ให้คุณได้รถดีๆ ไม่ต้องไปปวดหัวปัญหาจุกจิกอะไร เอารถสภาพสวยๆแบบนี้นางฟ้าสุดๆครับ แต่แต่ง Type R สีเหลืองมาให้แล้วเพื่อนๆ ดูรายละเอียดข้อมูลด้านล่างคลิปนี้ได้เลย และคุณจะตัดสินใจได้ หรือใครนะครับกลัวไม่ทันคันนี้นะ เดี๋ยวเจ๊ปูครับวิดีโอคอลให้ดูเลยครับ ดูเต็มๆทุกซอกทุกมุมได้เลย คุณอยู่ไหนที่ไหนรับรถได้เลยครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเรานะครับมีทั่วประเทศเลยนะครับ เจ๊ปูการันตีนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปล่าสุดเนี่ยขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่เอารถไปส่งให้กับมือเลย ลูกค้าแฮปปี้มากๆครับ ดังนั้นวันนี้สีเหลืองแต่งสุด Civic สวยๆ คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รีบเลย มาโทรกันมาเลยครับ ใครอยากได้คันนี้ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ย้ำอีกทีครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ด่วนที่สุดห้ามพลาด